ซึ้งใจมากเลยค่ะ วันนี้เมื่อกี้นั่งอยู่ข้างบนนี้ โอเค ขอบคุณค่ะ ภาพที่เห็นในวันนี้ เป็นภาพ ที่น่าซาบซึ้งใจมาก นี่เป็นภาพในประวัติศาสตร์ที่คนรุ่นใหม่ที่คนรุ่นพวกเราออกมาต่อสู้เพื่ออนาคตของพวกเรากัน ทุกวันนี้นะคะจีนเดินไปที่ไหนเนาะก็จะมีคนถามว่านี่ใช่น้องจีนที่ ไปตะโกนด่าประยุทธ์หรือเปล่า นี่ใช่น้องจีนที่มีคลิปโดนจับด่าตำรวจหน้าหอศิลป์หรือเปล่า ค่ะคนนี้เองจีนพุธิตา ชัยอนันต์ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเขต 4 เบอร์ 5 ค่ะ ค่ะ ถามว่าหลายคนเนาะ บอกว่า ทำไมจีนถึงกล้า ทำไมถึงกล้าขนาดนี้ บางคนบอกว่า ทำไมจีนถึงไม่มีมารยาท ทำไมถึงทำแบบนี้กับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่จีนอยากจะบอกว่า สิ่งที่จีนทำลงไปนั้นมันน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่พวกเขากระทำกับประเทศชาติบ้านเมือง มันน้อยนิดมากมันน้อยนิดมากๆมันน้อยนิดมากๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่คนเสื้อแดงจะต้องสูญเสีย ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องนิรโทษกรรมนักโทษทางการเมืองคนที่แสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างจากผู้มีอำนาจในรัฐ จะต้องถูกปลดปล่อยนิรโทษกรรมประชาชนทั้งหมด ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องของพวกเรา ที่จะต้องเข้าคุก มีเพื่อนของจีนหลายคนที่เข้าคุก มีเพื่อนของจีนหลายคน ต้องเป็นผู้ลี้ภัยหนีออกไปนอกประเทศมีเพื่อนของจีนบางคนที่ออกไปอยู่นอกประเทศแล้วโดนฆ่า ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะต้องเข้าร่วมลงนาม ICC สักทีพรรคไหนไม่พร้อมพรรคเราพร้อมพรรคไหนไม่พร้อมพรรคก้าวไกลเราพร้อม พอกันทีพอกันที จบแล้วการเมืองน้ำเน่าพอกันทีจบแล้วการเมืองที่ต่อหน้าด่ากันลับหลังไปกินกาแฟด้วยกัน จีนเชื่อว่า วีรชนของเราวิญญาณวีรชนของเราครอบครัวของพวกเขาสิ่งที่พวกเขาต้องการในวันรำลึก ในทุกปีไม่ใช่การร้องเพลงอ่านบทกลอนสดุดีไม่ใช่การวางพวงมาลา แต่คือการคืนความยุติธรรมให้พวกเขาแล้วจับคนที่สั่งการคนที่สั่งฆ่าสั่งยิงมาลงโทษ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถึงพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงนะคะ ภาพในวันนี้ ลูกหลานของพวกท่าน ที่มานั่งอยู่เต็มสถานที่แห่งนี้ล้นออกไปข้างนอก จดจำภาพเหล่านี้ไว้พวกเขาออกมาต่อสู้เพื่ออนาคตของพวกเขาเอง ขอพ่อแม่คนเสื้อแดงออกมายืนเคียงข้างพวกเขา ถึงเวลาแล้วถ้าพวกเราร่วมมือกันถ้าพวกเราสู้ไปด้วยกันพวกเราจะไม่มีวันแพ้ สู้มัน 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 ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้องโอบกอดลูกหลานของพวกเราและเราจะไม่ปล่อยให้ลูกหลานของพวกเราและคนรุ่นต่อไปต้องเผชิญชะตากรรมแบบเดียวกับพวกเราอีกเลือกก้าวไกลทั้งสองใบเปลี่ยนอนาคตการเมืองไทยไปตลอดกาลขอบคุณค่ะ
ความเข้มแข็งต้นต่อปัญหา